สวัสดีค่ะ คิดถึงกันบ้างไหม อาจารย์ก็จะสอนง่ายๆ สอนไปเรื่อยๆพื้นฐานนะคะ ให้ติดตามกันนะ กดไลค์กดแชร์ฝากให้คนอื่นเขาดูด้วย วันนี้จะมาสอนเรื่องกุ้น เพราะว่าแฟชั่นปีหน้า หกสี่ เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะมีกุ้นอย่างของ Chanel เนี่ย กุ้นมาเลย เนี่ย กุ้นเนี่ยมันมีเทคนิคไม่ยากเลย ถ้ารู้เทคนิคนะคะ กุ้นยังไงให้สวยเนี่ย เห็นไหมในเสื้อสูทอาจารย์เนี่ย นี่ก็กุ้นนะคะ เนี่ยกุ้น ถ้ากุ้นเป็นเนี่ยสามารถออกแบบแล้วก็เอาไปทำกับ กับอะไรได้เยอะแยะมากมายเลย ไปดูกันนะ ง่ายนิดเดียว วันนี้อาจารย์รัณทิมานะคะ จะสอนทำกุ้นนะคะ เนี่ยค่ะ กุ้นเล็กๆสวยๆแบบเนี้ย ถ้าเรารู้เทคนิคการกุ้นเนี่ยไม่ยากเลย เสื้อผ้าเนี่ยจะได้ใช้บ่อยมากนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นผ้าสตินนะ สีแดง ใกล้คริสต์มาสแล้ว เนี่ยวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชุดสีแดงเป็นสีมงคลอยู่แล้ว เนี่ยนะคะ คุณเล็กๆสวยๆแบบนี้นะ เดี๋ยวจะสอนให้ว่าทำยังไง ขั้นแรกเลย เรานำผ้า อันนี้เป็นผ้าสตินนะ ผ้าสตินจะคุ้นออกมาสวย พอเรารีดให้เรียบมาแล้วนะ เราก็จะสังเกตที่ริมผ้านะ วิธีการดูผ้า อันนี้จะเป็นเซลล์ นี้เป็นผ้าแนวยาว ตามยาว เขาเรียกผ้าตามยาว แนว แนวตามยาวนะ แนวตั้ง ถ้าอย่างนี้เรียกว่าแนวขวาง อย่างนี้เรียกว่าขวาง พอเราได้ผ้ามาหรือเศษผ้าหรืออะไรก็ได้ที่เราลองวัดว่าเราจะใช้คุ้นยาวแค่ไหน เราก็นำตัวนี้มาวางให้เรียบเสร็จนะคะ เราก็จับตัวนี้เลย แบบนี้เลย ตั้งฉากแบบนี้เลย เห็นไหม ตรงนี้คือจุดที่เรา จุดเฉลียงที่เราต้องการ เราต้องการนำไปคุ้น เราก็จะวัดความยาวว่าเราจะเอายาวกี่นิ้วกี่เซน ตรงนี้นะคะ พอเราได้ความยาวที่เราต้องการเสร็จ เราก็เอาไม้บรรทัดมาวาง นี่เลย เราก็ใช้ชอล์กชอล์กเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อาจารย์จะเอาประมาณไม้บรรทัดหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ประมาณสามเซน ก็เท่ากับนี้ก็จะได้ เสร็จแล้วเราก็ตัดเลย นี่ก็คือหนึ่งเส้น เนี่ยค่ะ เราก็ตัดเลยนะคะ เราก็ได้ออกมาละ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปรีดนะคะ รีดให้ มันยืด ให้มันไม่เหลือยืดแล้วค่ะ ฉีดน้ำแล้วก็ไปรีด เดี๋ยวเราไปดูรีดกัน ขั้นตอนที่สองนะของการกุ้นผ้า เราก็จะนำมารีด เราก็จะฉีดน้ำก่อน พอฉีดน้ำเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็จะรีดให้ ให้เขาแบบยืดออกให้หมดอ่ะ นี่เป็นเทคนิคเลย ถ้าเขายืดเขาไม่หมด ผ้าเขาไม่ยืดให้หมดนะ มันจะบิด อันนี้เรารีด รีด เราก็ดึงดู แต่รีดไถเลย บางคนชอบรีดไถๆอ่ะ นั่นแหละ รีดออกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ จะเอาไปเย็บ เราไปดูขั้นตอนการเย็บนะทีนี้ ขั้นตอนการเย็บนะคะ เราจะเย็บยึด เนี่ยค่ะ เส้นเย็บยึดเนี่ยค่ะ คือเราจะเย็บยึดที่ ชิ้นที่เราจะกุ้นนะคะ ที่ตัวเสื้อหรือตัวแขนหรือที่เราจะใช้กุ้นนะคะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ เราจะวางผ้ากุ้นด้านล่างแบบนี้นะคะ เราจะโชว์ผ้ากุ้นด้านเงา ชิ้นผ้าก็เป็นด้านเงา เราจะวางแบบนี้นะคะ วางให้เท่ากันแบบนี้ ก็วางเย็บธรรมดาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เนี่ยค่ะ แต่เราจะเวลาเย็บเราจะเย็บริมในนี้นะ เส้นในนี้ เนี่ย เทคนิคการเย็บก็คือ เราจะตัดเหลือประมาณตีนผีแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้เรารีดยืดมาแล้ว แต่เราก็ ไม่ให้หย่อนกว่าด้านบนนะคะ วางให้เท่ากันเสร็จ เราก็เย็บได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จับเย็บได้เลยแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอเย็บเสร็จ เราก็จะต้องนำมารีดนะคะ ผลักไปฝั่งโน้นนะคะ เนี่ยค่ะ รีดให้เป็นแนว เสร็จแล้วเราก็จะรีดอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พอหงายขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราก็ ผลักไปแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดเนี่ยค่ะ พอเราไปรีดมาเสร็จแล้วเป็นแนวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ปลายเข็มเกี่ยแบบนี้ค่ะ พับมาทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็เนา เนาเพื่อที่จะไปเย็บตกล่อง ริม ริมกุ้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ปลายเข็มเกี่ย เกี่ยเข้าไปแบบนี้ ก็เนา ทำแบบนี้นะ เราก็จะเย็บตาม ริมกุ้น มันก็จะไม่บิดสังเกตดู ถ้าผ้าเฉลียงเขาได้ที่แล้วก็จะไม่บิด แต่ถ้าผ้าเฉลียงเนี่ยเราตัดเฉลียงไม่ได้เนี่ยมันจะบิดให้เราเห็นเลย ตอนเนาเนี่ย จะบิดให้เราเห็นและแสดงว่าเราวางไม่ได้ สี่สิบห้า องศาตอนตัดผ้าเฉลียง หรือไม่ก็ รีดเฉลียงออกไม่หมด รีดยืดออกไม่หมด ก็จะมีปัญหาทำให้กุ้นไม่เนียนไม่สวย เนี่ย เห็นไหมมันจะเนียนจะสวย เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะไปเย็บ ริมเล็กเนี่ยเย็บตกล่องนะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ด้านในนะ เราไปเย็บมาเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เราเย็บตก เนี่ยตกริมเนี่ยเห็นไหมริมริมกุ้นเนี่ยอยากได้กุ้นใหญ่กุ้นเล็กก็ ทำได้หมดเลยเนี่ย เทคนิคบอกไปหมดแล้วนะ ลองไปฝึกดูกัน ถ้าเย็บเก่งแล้วเราจะได้ไปเย็บ เดรส เย็บเสื้อ เย็บอะไรใส่ได้ กุ้นแขน กุ้นคอ กุ้นริมผ้า กุ้นอะไรก็ สบายเลยคันนี้ ช่าง จะให้เก่งเนี่ยต้องกุ้นเป็น กุ้นสวยแบบนี้นะคะ เทคนิคอาจารย์บอกไปหมดแล้วนะ ไม่ยากเลยเห็นไหม ไว้ดูคลิปหน้าต่อนะ ติดตามอาจารย์ด้วย ถ้าสนใจเย็บผ้า